ประเทศจีนอยากขึ้นแท่นเป็นตู้เซฟหรือว่าผู้ดูแลทองคำของโลกค่ะ มีการเชิญชวนประเทศต่างๆนะคะ ให้เข้ามาซื้อทองคำแล้วก็ฝากทองคำเอาไว้กับประเทศจีนค่ะ หวังว่าจะเพิ่มอิทธิพลนะคะในแง่ของตลาดการเงินโลก รวมถึงหวังที่จะลดอำนาจหรืออิทธิพลของดอลลาร์สหรัฐด้วยค่ะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานเรื่องนี้ค่ะ บอกว่าทางการจีนนะคะ มีการวางแผนผลักดันตนเอง ให้เป็นผู้ดูแลทองคำสำรองระหว่างประเทศ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในตลาดทองคำโลกค่ะ ซึ่งธนาคารกลางจีนหรือว่า PBOC นะคะ ได้ใช้ตลาดทองคำเซี่ยงไฮ้หรือว่า Shanghai Gold Exchange หรือว่า SGE ค่ะ เป็นช่องทางเชิญชวนธนาคารกลางจากประเทศพันธมิตรนะคะ ให้เข้ามาซื้อทองคำแล้วก็เก็บรักษาเอาไว้ในจีน ซึ่งแหล่งข่าวเปิดเผยกับทางบลูมเบิร์กนะคะ ระบุว่ามีประเทศอย่างน้อย 1 ประเทศแล้วนะคะ ในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่แสดงความสนใจข้อเสนอนี้ค่ะ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้นะคะ เป็นการสะท้อนให้เราเห็นค่ะ ว่าตอนนี้รัฐบาลของจีนนั้นพยายามที่จะยกระดับสถานะทางการเงินของโลก แล้วก็ต้องการที่จะลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ รวมถึงต้องการที่จะพยายามลดอิทธิพลของศูนย์กลางการเงินในฝั่งของชาติตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และสวิตเซอร์แลนด์ ท่ามกลางกระแสที่หลายประเทศตอนนี้นะคะ ได้หันมาถือครองทองคำเพิ่มขึ้น เพื่อป้องกันความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจค่ะ ทั้งนี้ย้อนกลับไปนะคะ ตลอด 10 เดือนที่ผ่านมา ธนาคารกลางจีน หรือว่า PBOC นะคะ ได้เข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องค่ะ ทำให้ความต้องการจากธนาคารกลางเป็นแรงหนุนสำคัญ ที่ผลักดันราคาทองคำได้ทำสถิติสูงสุดใหม่ ซึ่งทองคำสำรองของประเทศต่างๆ จะถูกจัดเก็บในคลังที่เชื่อมโยงกับ SGE International Board ซึ่งตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2557 ค่ะ เป็นการเปิดตลาดนะคะ ให้นักลงทุนต่างชาตินั้นซื้อขายกับจีน และทองคำที่เก็บนะคะ จะเป็นการซื้อใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่การย้ายสำรองจากที่มีอยู่แล้วค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าการเดินหน้าดังกล่าวเป็นอีกก้าวที่สำคัญค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าจีนอาจจะยังห่างไกลกับคำว่าศูนย์กลางทองคำโลกได้ หากเราเทียบนะคะกับบทบาทของสหราชอาณาจักรที่ถือทองคำสำรองเอาไว้มากกว่า 5,000 ตัน ผ่านคลังของ Bank of England คิดแล้วเป็นเกือบ 6 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งลอนดอนถือว่าเป็นศูนย์กลางทองคำโลกในปัจจุบันนี้ค่ะ ส่วนจีนเองนะคะก็มีทองคำสำรองอยู่ที่อันดับที่ 5 ของโลกค่ะ แต่ถ้าหากเราเข้าไปดูนะคะที่ตลาดทองคำในประเทศของจีน เมื่อรวมทั้งรูปแบบของเครื่องประดับ เหรียญและแท่งทอง ถือว่าจีนนั้นมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วค่ะ และถ้าหากเราย้อนกลับไปดูราคาทองคำโลกกันบ้างนะคะ มีการปรับตัวพุ่งขึ้นไปเกือบ 2 เท่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ ไปแตะกว่า 3,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์ แล้วก็เพิ่งทำลายสถิติสูงสุดนะคะ เมื่อมีการปรับตามเงินเฟ้อเมื่อปี 1980 ค่ะ ซึ่ง Goldman Sachs ก็ประเมินเอาไว้นะคะว่าถ้าหากการถือครองพันธบัตรสหรัฐที่เป็นของเอกชนนั้นเปลี่ยนไปลงทุนในทองเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวค่ะ ราคาทองนั้นก็อาจจะพุ่งไปแตะถึง 5,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ จีนเองก็พยายามที่จะดำเนินมาตรการนะคะ เปิดตลาดทองคำมากขึ้น อย่างเช่นล่าสุดเลยก็คือการเปิดคลังทองคำต่างประเทศ และสัญญาซื้อขายนอกประเทศที่ฮ่องกงค่ะ เป็นการขยายออกนอกประเทศครั้งแรกเลยนะคะในปีนี้ แล้วก็เป็นการเพิ่มปริมาณการซื้อขายเป็นเงินหยวน และการผ่อนคลายกฎเกณฑ์นำเข้าทองคำรวมถึงการเสนอบริการเก็บรักษาทองคำสำรองนะคะ อาจจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการลดความเสี่ยงจากการถูกตัดออกจากตลาดการเงินโลก หลังจากที่สหรัฐแล้วก็พันธมิตรนะคะ เคยอายัดเงินทุนสำรองของรัสเซียมาแล้วเมื่อปี 2565 ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ยังคงมีความเห็นที่หลากหลายนะคะสำหรับเรื่องนี้ อย่างเช่นมุมมองจากนิโคลัส เฟรเปล หัวหน้าฝ่ายการตลาดจากสถาบัน ABC Refinery บอกว่าการเลือกจีนก็อาจเป็นการได้อย่างเสียอย่างเช่นกันค่ะ เพราะถ้าหากประเทศต่างๆนะคะ เลือกที่จะเก็บทองคำเอาไว้ในจีน พวกเขานั้นก็อาจจะต้องยอมทิ้งความสุขสบายต่างๆ และสภาพคล่องที่ลอนดอนเคยมีให้ทิ้งไปค่ะซึ่งถ้าหากเราย้อนกลับไปนะคะ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มิถุนายนหรือว่ากลางปีที่ผ่านมาค่ะ ตลาดทองคำเซี่ยงไฮ้หรือว่า Shanghai Gold Exchange หรือว่า SGE นะคะ ได้มีการขยายธุรกิจออกนอกจีนแผ่นดินใหญ่เป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งการขยายตัวครั้งนี้นะคะ อยู่ภายใต้เป้าหมายหลายอย่างของทางการจีนค่ะ ตั้งแต่การอยากที่จะขยายขอบเขต การเข้าถึงตลาดต่างประเทศของตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ไปจนถึงการเพิ่มอิทธิพลของจีนนะคะ ในตลาดสินค้าโภคภัณฑ์และสกุลเงินด้วย รวมถึงการเสริมสถานะของฮ่องกงนะคะ ให้กลายเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งตัวของ SGE นะคะ ได้ระบุในแถลงการณ์บอกว่า การซื้อขายทองคำในฮ่องกงนั้นจะดำเนินการด้วยสกุลเงินหยวนค่ะ แล้วก็สามารถชำระได้ด้วยทั้งเงินสดหรือว่าทองคำจริงรวมถึงก็จะมีการส่งหรือว่าเก็บนะคะ ไปยังห้องนิรภัยแห่งใหม่ ที่บริหารจัดการโดยธนาคารแห่งประเทศจีนสาขาฮ่องกงค่ะ แล้วก็มีสัญญาซื้อขายทองคำใหม่ 2 ฉบับนะคะ ที่ SGE เปิดตัวในฮ่องกง ซึ่งก็จะครอบคลุมทองคำที่มีระดับความบริสุทธิ์ที่แตกต่างกันไป เพื่อให้นักลงทุนนั้นสามารถมีทางเลือก แล้วก็ตอบสนองความหลากหลายที่มากขึ้นด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ SGE ค่ะ เขาก็มีโปรโมชั่นประกาศเลยนะคะว่าจะยกเว้นค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้องกับการเก็บทองคำในห้องนิรภัยในฮ่องกงยาวไปถึงสิ้นปีนี้เลยค่ะ ในขณะนี้นะคะจีนถือว่าเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกค่ะและจีนเองก็ต้องการที่จะมีบทบาทมากขึ้นนะคะในการกำหนดราคาทองคำและสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆทั่วโลกดังนั้นการที่ SGE เปิดตัวสัญญาซื้อขายทองคำใหม่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะเพราะว่านี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายที่ใหญ่กว่าของรัฐบาลจีนนะคะที่ต้องการจะลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐในการค้าขายระหว่างประเทศแล้วก็ผลักดันให้มีการใช้เงินหยวนมากขึ้นเพื่อมาเพิ่มอิทธิพลของจีนในเวทีการเงินโลกด้วยค่ะซึ่งแม้ว่าตอนนี้ SGE นั้นอาจจะเป็นตลาดแลกเปลี่ยนทองคำแท่งที่ใหญ่ที่สุดเพียงแค่แห่งเดียวของโลกนะคะแล้วก็เป็นตลาดแลกเปลี่ยนทองคำแท่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งเดียวของโลกด้วยแต่ว่าถ้าหากมองไปที่ลอนดอนค่ะก็ยังคงเป็นศูนย์กลางการค้าทองคำแบบ over the counter หรือว่า OTC ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะแล้วก็มีบทบาทสำคัญในการกำหนดราคาทองคำมาตรฐานหรือว่า LBMA Gold Price ค่ะ ทองคำนะคะถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ร้อนแรงที่สุดในปีนี้ค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะการซื้อขายทองคำก็มีผลกับค่าเงินด้วยค่ะไม่ใช่แค่ไทยนะแต่ว่าสำหรับจีนเองก็เช่นกันค่ะทำให้ล่าสุดทางการจีนนะคะอยากที่จะปรับกฎระเบียบบางอย่างค่ะหวังเพิ่มความสมดุลให้กับค่าเงินหยวนค่ะ ธนาคารกลางจีนหรือว่า PBOC ค่ะเตรียมที่จะเสนอนะคะข้อผ่อนคลายเงื่อนไขการนำเข้าและส่งออกทองคำผ่านการปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆเพื่อมาลดขั้นตอนเอกสารนะคะหวังสร้างสมดุลในตลาดอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ ซึ่งการผ่อนคลายดังกล่าวนะคะจะครอบคลุมตั้งแต่การขยายเจ้าหน้าที่ศุลกากรที่มีหน้าที่พิจารณาใบอนุญาตที่เรียกว่า Non One Batch One License เพิ่มเป็น 15 รายจากเดิม 10 รายค่ะรวมถึงจะลดขั้นตอนเลขสารนะคะเพื่อปรับปรุงระบบการอนุมัติใบอนุญาตดังกล่าวให้เร็วขึ้นด้วยแล้วก็จะขยายอายุการใช้งานใบอนุญาตที่ว่านี้นะคะจาก 6 เดือนเป็น 9 เดือนแล้วก็จะยกเลิกการจำกัดจำนวนครั้งของการใช้ใบอนุญาตให้สามารถใช้งานได้แบบไม่จำกัดค่ะ และภายใต้สถานการณ์ที่ตอนนี้นะคะเงินหยวนแข็งค่าขึ้นถือเป็นโอกาสที่ดีค่ะสำหรับผู้ซื้อทองคำชาวจีนเพราะว่าจะช่วยให้ซื้อทองคำแท่งได้ในราคาที่ถูกลงเมื่อซื้อด้วยเงินดอลลาร์สหรัฐเพราะว่าการผ่อนคลายกฎเกณฑ์ดังกล่าวนั้นจะทำให้ผู้คนต้องการเงินดอลลาร์สหรัฐมากขึ้นเพื่อเอามาซื้อทองคำแล้วก็จะมาบรรเทาการแข็งค่าของสกุลเงินหยวนได้ในที่สุดค่ะแต่ว่ากฎระเบียบดังกล่าวเองก็ถูกออกแบบมานะคะเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในตลาดทองคำไม่ได้มีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อการเปิดตลาดเสรีอย่างเต็มที่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ การส่งออกทองคำจะมีความเข้มงวดมากขึ้นในทางปฏิบัติ เนื่องจากมาตรการควบคุมเงินทุนเคลื่อนย้ายระหว่างประเทศ ขยายความครอบคลุมมากขึ้น ตลอดจนธนาคารกลางจีนเองนะคะ ก็ต้องการสะสมทุนสำรองระหว่างประเทศมากขึ้น และที่สำคัญค่ะ ที่บอกมาตอนนี้ยังไม่ได้เคาะออกมานะคะ อยู่ในขั้นตอนการรับฟังหรือว่า hearing แล้วก็จะสิ้นสุดลงในวันที่ 13 ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ทองคำนั้นร้อนแรงนะคะในฐานะของสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ ซึ่งหมายความว่าตอนนี้ความเสี่ยงหรือว่าความท้าทายก็เกิดขึ้นรอบด้านทั่วโลกเลยนะคะ ดังนั้นจีนเองก็เป็นอาหวังค่ะ หวังว่าจะใช้ช่วงเวลานี้นะคะ ขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของทองคำโลก และเสริมความแกร่งให้กับค่าเงินหยวนของตนเองให้แข็งแรงมากขึ้นไปอีกค่ะ